Okay, let's go.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ค่ายส.เดชพันธ์ครับ มาดูการฟิตซ้อมของทางด้านศิลาชัยดาบชาญกองปราบ แล้วก็หนึ่งสยามส.เดชพันธ์ครับ ซึ่งจะพบกับหนึ่งสยามนี่จะพบกับทางด้าน เพชรเมืองกันช.ห้าพยัคฆ์ คู่ที่สองศึกมวยไทย7สีแล้วก็คู่ที่หนึ่งครับศิลาชัยดาบชาญกองปราบพบกับ มินโฮโชติบางแสนเดี๋ยวเราไปดูการฟิตซ้อมของน้องทั้งสองกันได้เลยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสยามสวัสดีครับ
หนึ่งสยามส.เดชพันธ์ วันอาทิตย์นี้เราชกคู่ไหนครับ
ช่วงคู่สอง
เจอใครครับ
เจอเพชรเมืองกัน เพชรเมืองกันจอห้าพยัคฆ์ครับ
เพชรเมืองกันช.ห้าพยัคฆ์ เราได้ศึกษาเกมการชกเขายังครับ
ก็บู๊ครับเตะขาต่อยหมัดหนักครับ
ประมาณมวยบู๊อาวุธหนักนะเราเป็นมวยทรงไหนครับ
ก็เข่า
มวยเข่า แล้วช่วง นี้ทำไมฟอร์มสดจังครับมีเคล็ดลับอะไรเอ่ย
ก็ <laughs> ตั้งใจซ้อมครับเทรนเนอร์
ตั้งใจซ้อมเพราะตอนแรกๆนี่เห็นเราชกมวยรอบ เป็นประเภทแบบเจียนอยู่เจียนไปใช่ไหมช่วงแรกอ่ะ
ครับ
พอช่วงหลังมาเราก็มีเคล็ดลับตั้งใจซ้อม
เทรนเนอร์ก็ช่วยปรับแต่งด้วย
ปรับแผนการชกด้วย
ครับเทรนเนอร์ลูกพี่อะไร
ครับผมไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ1 เดือนครับ
1 เดือนร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ เต็มร้อยแล้ว
100% สมบูรณ์เต็มที่
พร้อมแล้วครับ
พร้อมชกเลยนะ ครับผมแล้ว ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้อายุ18แล้ว
18ส่วนสูงครับผม
ประมาณ170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ
52
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดตรังครับ
ครับผมฝาก เชิญชวนแฟนคลับและ FC หน่อยครับ
ฝาก FC ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ <laughs> ฝากติดตามจะทำให้เต็มที่แล้วก็
ครับขอบคุณมากครับ
แสง ไปเร็วมือ ไป ไปเรื่อยไปเล่นไปเรื่อย ตีซ้ายโยกไป ไปเร็ว ยกไป อัพ สองเร็ว ปั๊บ ปุ๊บ อัพ นี่ ไป เร็วเร็วไปเร็ว สวัสดีครับผมศิลาชัยดักตานกองปราบครับ
ศิลาชัย
ครับ
ไฟนี้เจอใครครับ
เจอมิโลโชบางแสนครับ
มินโฮโชติบางแสนนี้เราเคยเจอกันยังครับ
ยังไม่เคยเจอครับ
ยังไม่เคยเจอเราได้ศึกษาเกมการชกเขายัง
ได้ศึกษามาแล้ว
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเดินดุดันต่อยหมัดครับ
แล้วเราเป็นมวยสไตล์อะไรเอ่ย
ก็เดินเหมือนกันมีเข่านำมีแข้งครับมีศอกครับ
ครับวันอาทิตย์นี้ชกกันคู่ที่เท่าไหร่นะ
คู่หนึ่งครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
101 ปอนด์ครับ
101 ปอนด์
ครับ
ไฟนี้เราเตรียมตัวมากี่วันครับ
ก็เป็นเดือนเลยครับก็ตอนแรกต่อยวันที่30แล้วเลื่อนมาต่อยวันนี้ครับ
อ๋อตอนนั้น เกิดอะไรขึ้นครับถึงไม่ได้ต่อยกัน
ตอนแรกผมมีต่อยกองทัพอากาศแล้วก็ไม่ได้ต่อยครับ
อ๋อรายการถูกถอนถูกเลื่อนก็เลย
ใช่ครับ
มาลง อาทิตย์นี้
ใช่ครับ
ครับผมแล้วไฟล่าสุดนี่เราชกไว้กับใครครับ
ชกไว้กับอเล็กซ์สิงห์มาวินนะ
อเล็กสิงห์มาวิน
ครับ
ผลเป็นยังไงครับ
แพ้คะแนนนะ
แพ้คะแนนพิกัดที่ชกกัน
ก็100 ปอนด์นะ
100 ปอนด์
ครับ
ครับแล้วก็ ไฟนี้เราก็เตรียมตัวมาเป็นเดือนนะ
ครับ
เราชกมวยมาทั้งหมด กี่ครั้งแล้วครับ
ก็ประมาณ60-70ไฟต์ครับ
ส่วนสูงของเรานี่เท่าไหร่ครับ
162 163ครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ
ก็48 49ครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สงขลาครับ
ครับฝากถึงแฟนคลับและ FC ที่ติดตามเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับวันอาทิตย์นี้ผมทำเต็มที่แน่นอนครับผมครับ
ขอบคุณครับ